สถานที่ มันจังเปิดออกเด้อบัด
ทีมงานนี่เป็นข้าวสารแล้วกัน
โอ้ย เป็นตาหมานแต่ของใหญ่เฮานี่
พระเพิ่นเตรียมเข้าแถวมาแล้ว
ทีหลัง เอาทีหลังก็ไม่ยัง
เอา พ่อไทย พ่อไทย เอามาใส่ข้าวเจ้าแน่สอบนี่
เอาละเด้อ
มันมีข้าวสารเจ้า
ต่อ ต่อ ต่อ
ข้าวสารเหนียว คนละกระสอบเด้อ
หลวงพ่อมาทีหลัง
เดี๋ยวปนกันมันสิบ่ได้ใส่ถุงพลาสติกมา
เอา
ก็เทเอาเลย
ปีหน้าสิสานสองหน่วยอยู่ดอกปีหน้า
นะครับ
จังสบายใจ ปีหน้าสิเฮ็ดสองหน่วย เดี๋ยวผมสิสานเองดอกปีหน้า สานเองก็นี่
ข้าวสารถือว่าได้ใส่ถุง
คุณแม่หมอลำ
นะครับ จะแยกเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า ถ้าใส่ถุงก็บ่เป็นหยัง
ไว้นี่แหละ
นะครับ
ปีหน้าข้อยสิสานเองดอก ใส่บักใหญ่ๆเลย ให้มันได้สองหน่วยสองข้าง
มาสองข้างอยู่ตัว
แยกกันเนี่ย
อ่ะ คอยเฮ็ดไปพี่น้อง คอยเฮ็ดไป เอา อธิษฐานเอาเด้อ บุญกุศลผู้ใดมัน ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ผู้นั้นละ บุญกุศล เอามาใกล้ๆ ย่างนำ
เตรียมใส่ข้าวสารแล้วค่ะ
เต็ม บาดใดเพิ่นเต็ม
ถ้าบ่สะดวกนั่งก็ยืนได้ครับ ยืนเสมอพระคุณเจ้านะครับ ตาม
บาดใดเพิ่นเต็ม
สมควร
สิมีล้อ มีรถเข็น เข็นออกหน้า เก็บเอาของเนาะค่ะ ที่มันหนัก
ถ้าสะดวกนั่งใส่บาตรก็บ่เป็นหยังนะครับ
สิรับเอาข้าวสารนำแม่ออกแม่ ที่มาทาน
สะดวกสบาย เอาถุงเตี้ยเนี่ย พระคุณเจ้าเต็มบาตรแล้ว
ความสุขความเจริญเด้อ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาบุญกุศลเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สุขภาพให้แข็งแรง ปีหน้าฟ้าใหม่เฮาพ้อกันอีกคือเก่านี่แหละพี่น้องเด้อ บ่ได้ทอดทิ้งกัน ดีใจนำพี่นำน้อง
จะมีกรรมการเพิ่นมาเก็บเอาข้าวสารค่ะ ของมันหนักก็สิเอาใส่รถเข็น
บ้านคำเก้ามีบ่ วันที่ 8 บ้านคำเก้าไผมา ในเก้าก็เรียนพร้อมกันเด้ บ้านสอง
วันที่ 8 บ้านคำเก้าเด้อ หลวงปู่เพิ่นบอกว่าวันที่ 8 บ้านคำเก้า
ไปร่วมกันอีกพี่น้องเฮาร่วมกันทำบุญตักบาตร เป็นบุญเป็นกุศลอย่างสวยงาม ปีละหนึ่งเทื่อ แต่ละวัดทั่วพี่น้องที่ได้แต่งตัวงามๆมาขอบุญขอพร
พระก็สิบิณฑบาต
หลายๆ โอ้
นำก้นมาค่ะ
น้องลูกหลานพ่อแม่ เจ็บแข้งปวดหัว เจ็บขาปวดท้อง หายออกซะเด้อ หายออกจากร่างกายทุกคน มีความสุขความเจริญ สิ่งใดก็ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ หน้าที่การงาน
ก่อนลงทานลงทาน
พระก็เริ่มบิณฑบาตเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดใส่สุดท้ายหมู่ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ผู้ใดใส่สุดท้ายหมู่นี่
มีกรรมการเดินออกหน้าค่ะ
ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไป เฮาซอยกัน ซอยกัน
เก็บอุปกรณ์นะลูก
กำลังใจกันให้เบิด
เสร็จแล้วก็เก็บม้วนสาดม้วนหยังขึ้นไว้ให้นำเด้อ
ประเพณีของอีสาน
เรียบร้อยไป
ก่อนสิออกพรรษาก็คือทำบุญตักบาตร
ทางด้านหน้า
พระเพิ่นก็สิเดินมาเรื่อยๆ
ผู้มีจิตศรัทธาครับ มีวินัยดีครับ
เบิ่งไป เบิ่งไปพี่น้องเด้อ คอยเฮ็ดไป หม่องใดเพิ่นเต็มเด้อ ย่างตักเอากระสอบไปหาเพิ่น
หอบนำก็บ่ทัน คุณแม่พูดว่า บ่ได้หยุดจักเทื่อ บ่ได้เซาตีนเซามือ
ตั้งอธิษฐานไว้เด้อครูเอ้ย แนวใดดีแนวใดงาม ขอพรเพิ่น ปีหน้าพุ้นเด้ เฮาจั่งสิมาพ้อกันอย่างหม่องนี้อีก
คนหลายเนาะค่ะเนาะ
ตักบาตรน่ะ จาก
เห็นเพิ่น
ปีนี้ไปฮอดปีหน้าก็ให้สภาพร่างกายอยู่คือเก่า
ดีใจพ่อแม่พี่น้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการรับบริการ
แข็งแรงคือเก่าทุกผู้ทุกคนเด้อ
บ่ได้แย่งกัน
อ่ะ ก็เฮ็ดไปละ ก็เฮ็ดไป ซอยกัน ซอยกัน ผู้ละไม้ละมือ เดี๋ยวก็แล้วเอง ใช้เวลาบ่โดน แป๊บเดียวพี่น้อง
ก็สิไปนำถนนเนาะค่ะ ยาวๆ ไปเรื่อยๆ
นั่น เป็นจั่งบุญ แดดก็บ่
อ้าว ฮอทดอก ฮอทดอก ก็ยังอยู่ ปาท่องโก๋นี่ทอดนำบ่ทัน <laughs> ก็ทยอยไปเรื่อยๆ เอาทันก็จั่งเอาเนาะ
พี่น้องบ้านสองคอนมาบ่ฮะ แม่นวันที่ 9 บ่
เขาเห็นอยู่ในครูอามเนี่ย
งานบ้านจำบ้านสองคอนแม่นวันที่ 9 บ่
โอเค เค้ก น้ำชากาแฟยังอยู่เด้อ ผัดหมี่ ผัดหมี่ทางกุดแดง ซาวนำก็บ่ทัน <laughs> อ่ะ ใจเย็นๆ
เสียงก็สิดังเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเดินไปเรื่อยๆ จนสุดถนนพุ้นล่ะค่ะ
โรงทานของพ่อกี้ พ่อจี พ่อจี ข้าวของหวาน
พี่น้อง ไปเบิ่งผู้สาวข่อยเด้อนั่น สส โอ้ย ว่าเห็นหน้าว่ามันบ่มา ขอบคุณหลายๆ เด้อล่ะเด้อ สิริพรเฮา คนโก สส เพิ่นมาร่วมงานเฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อล่ะเด้อ บ่ได้เหลียวเห็น บ่ได้เหลียวเห็น <laughs> เราบ่ขาดเจ้า
คนก็จะนั่งรอถ้าใส่เนาะค่ะ
สส คนดัง สส คนงาม
คนหลาย
แม่หยังเมื่อกี้นี่ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ทางพี่บ้านนี่ พร้อมบริการ
มีโรงทานเนาะค่ะ มีโรงทาน
หาเก้าอี้ หาโต๊ะนั่งเด้อ มีบริการอยู่
ขอบคุณหลายๆ เด้อล่ะ
บ่สะดวกก็ยืน
บ่ทอดทิ้งบ้านหนองไก่ขาว
โอ้ เมืองเด้อครับ คนไทยของเฮามีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เข้าแถวรับบริการ
นี่มาเอา
ว่ามันนักเรียนอนุบาลนั่นแหละ <laughs> ดีคัก โอ้ ภูมิใจพ่อแม่พี่น้อง มีความเป็นระเบียบ บ่ได้แย่งกัน
คนขาเช่ๆ นิดเดียว <laughs> หนองไก่ขาวมีงาน งานหยังกะซ่าง สส ข่อยมาทุกมื้อ <laughs> เว้นบ่ได้ ต้องมา
โอ้ หนองไก่ขาว ผู้มีจิตศรัทธาพี่ละล้นออกนอกวัดพี่ละอะ
เป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูง
พื้นที่มันบ่พอเพียง
เอาเบิ่งกันเด้อ ซ้ายขวาเด้อ คอยเฮ็ดไป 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 ทางถนนพุ้นละ ระวังให้ดีเด้อ อปพล เฮาเบิ่งรถเด้อล่ะเด้อ ได้เวลานิดเดียว ให้เพิ่นซ่าลงรถใหญ่ การไปเดินรถมันสำคัญ เพราะว่าให้มันปลอดภัย มาที่หนึ่งเลย ความปลอดภัยของเฮา พี่น้องชุมชนเฮามันหลาย สถานที่เฮาก็ว่ามันหลายเติบ ก็ยังเต็มยังเหลือ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาซอยกัน ซอยกัน
ก็จะนั่งรอถ้าใส่เนาะค่ะ
เอาแล้วก็ออกมา
เดินไปเรื่อยๆ
ใจเย็นๆ เด้อ ผู้รับบริการ
อ่ะ ซอยกันล่ะ ซอยกัน โอ้ย ใจมันดี
ได้อยู่ดอก
มีแต่ผู้งาม
ๆ พี่น้องทางกุด
ที่ปรึกษาเนาะค่ะ สส เตี้ยนะคะ
ทีม สุภาพร สส เพิ่นก็มาเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็เลขา
มาร่วมงาน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
ใส่เสื้อสีชมพู
ท่านกำนันนะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนนะคะ พี่น้องนะคะ บ้านหนองไก่ขาว แล้วก็พี่น้องนะคะ ตำบลไซมูล แล้วก็พี่น้องสายบุญนะคะ ที่มาร่วมทำบุญนำกันในมื้อนี้นะคะ ทีแรก สส ว่าสิมาบ่ทันนะคะ สจ เอ็ดดี้ เพิ่นนัด 7 โมงนะคะ วันพุธ ทุกวันพฤหัส
ก็ยังใส่บ่เสร็จเนาะค่ะ คนหลาย
มีการประชุมนะคะ ลงมติต่างๆ เกี่ยวกับ พรบ
พระเพิ่นก็ทำ
ออกไปสู่นะคะ
ออกเป็นสองแถวค่ะ สองฝั่ง
วันพฤหัสนะคะ กับประชุมต่อ
ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ค่ะ
ก็จะนำปัญหานะคะของพี่ของน้องไปเว้าในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งปัญหาหนึ่งนะคะ หลายคนเคยไปโรงพยาบาลยโสธรบ่คะ วางจอดรถนะคะ ยากบ่คะที่สิหาพ้อ ต้องวนสองสามรอบเนาะพ่อเนาะ จั่งสิได้จอดนะคะ สส. ไปหาหมอคือกันนะคะ
ก็สิเดินไปเรื่อยๆ ค่ะ คนสิมารอเต็มถนน
นะคะ ต้องหาหม่องจอด
ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปให้ยาย
ก็ได้ผ่าน
ยายก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ
งบประมาณ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะ
สถานที่จอดรถ
ที่วัดบ้านหนองไก่ขาว
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ นะคะ สู่พี่สู่น้อง
อำเภอไซมูลค่ะ
ได้หลายปัญหานะคะ ก็ไปเว้าในสภา
ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปให้ยาย
ราคาข้าว
เบิ่งพระคุณเจ้าเพิ่นใส่
ราคางัว
เพิ่นมาบิณฑบาตค่ะ
ซึ่งล่าสุดก็บ่เป็นราคา
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
3,000 บาท
คนหลายเต็มถนนค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่า
นั่งรอพระคุณเจ้า
ซึ่ง สส.
เป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะ
นะคะ ส่วนงานในพื้นที่นะคะ สส. ผู้เดียว
ได้กะถ่ายเก็บภาพ
บ่สามารถเฮ็ดงานผู้เดียวได้นะคะ
บรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ มาตักบาตรเทโว
นะคะ ตำบล
ภาคอีสานเรียกตักบาตรเทโว
ได้ท่านผู้นำนะคะ ชุมชน ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
สบต.
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยายเนาะค่ะเนาะ
นะคะ ประสานมางานน้อยงานใหญ่
ขอบคุณค่ะ
งัวออกลูก คันเอิ้น